ตื่นเจ๊ามา อี่สมศรีหิวข้าว เปิ้นยังลุกกำเตี้ย บ้านแม่ย่า พริกป่น เอามาละไว้นี่เมินละ หาพริกสดบ่เจอ ยำปลากระป๋องก็แล้วกั๋นเนาะ เอาปลากระป๋องมาจากบ้านนะคะ นี่ค่ะ ปลากระป๋อง มาจากบ้าน แต่ว่าสมศรีจะยำปลากระป๋องนะ แก้ขัดไปก่อน มันยังตื่นเนี่ย 6 โมงเกิ่งอยู่ <laughs> สมศรีหิวข้าว แต่ว่านอนหลับเจ๊าไง ใส่หอมหัวใหญ่เอา ใส่พริกป่นเอาเนาะ ได้เอามาตวย บ้านฝรั่งมันจะเป๋นอย่างอี้แหละครับ ต้องเอามาตวยนะคะ <laughs> แก้ขัด เดี๋ยววันนี้จะไปกิ๋นข้าวบ้านน้องสาว บ้านหลังงามๆ ปู๊น ตี้งานวันเกิดเธอแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปกันนะคะ
เดี๋ยวคนจะถามว่าทำไมไม่รอเขากินข้าว รอบ่ไหวนะคะ ความหิวเนาะ เพราะสมศรีกิ๋นข้าวแต่เจ๊า สมศรีก็เลยต้องหากิ๋นก่อน กว่าเปิ้นจะตื่น 9 โมง 10 โมง ตื่นมาเปิ้นก็กิ๋นขนมปังเอี้ย ฝรั่งเขาไม่เหมือนเราเนาะ เขาจะไม่กินข้าว นี่แหละ สมศรีก็ยำปลากระป๋องเจ้า ไปกิ๋นข้าวกั๋นเสร็จละ
มากิ๋นข้าวเจ๊าอยู่เนาะ กำเจ๊าเลยเต๊อะ 7 โมงอะ บ่มีใผลุกเต๊อะ บ้านนี้บ่ลุกใผ อี่สมศรีหิวข้าวยำปลากระป๋องเจ้า ใส่พริกป่นเอา บ่มีพริกสด บ่ได้เอามาแต่ว่า พริกป่นเอามาละในเมินน่ะ กิ๋นข้าวด้วยกั๋น ดีนะตี้เอามาตวย สมศรีก็เอากับข้าวมาตวยตลอดนะคะ คร้านมาเซาะกิ๋นบ้านเปิ้น <laughs> บ้านแม่ย่าแกก็บ่หยังหรอก แต่ว่าเฮาก็เกรงใจ๋เปิ้น เฮาตื่นเจ๊าไง เปิ้นตื่นสาย มานี่ลูกอะ อีหมู หมูก็หิวเหมือนแม่เนี่ย ใส่พริกป่นส้มๆ เหมาะ วันนี้จะไปกิ๋นข้าวบ้านน้องสาวนะคะ บ้านหลังงามๆ ปู๊นเนี่ย บ้านน้องสาวตี้รวยๆ จะเป็นมีงานวันเกิดเท่าไหร่วะ ใส่หมดอะ เหมาะ ไปตอนเที่ยง เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาก่อนนะ เผ็ดๆ เผ็ดๆ ส้มๆ อะ นี่แหละ สมศรีถึงเอากับข้าวมาตวย เพราะสมศรีตื่นเจ๊า หันผักมาย่า มีแต่เยอะ เอาผักมากับ บรรยากาศมันก็จะมืดๆ อยู่ มันเจ๊าอยู่เนาะ 7 โมงแล้วนะ แต่มันยังบ่สว่างแต่ รอดต๋ายไปหนึ่งมื้อ ลงมาแล้ว เจ๊ามาฝรั่งก็กิ๋นแต่ขนมปัง เอากิ๋นอิ่มแล้ว ถ้าอยากเห็นครัวบ้านแม่เฒ่า จะโชว์ครัวบ้านแม่เฒ่าก็พอแล้ว นี่เจ้า ห้องครัวเป๋นสีขาว นี่นะคะ เป๋นบิวท์อินหมด บ้านเป๋นหลังใหญ่เนาะ ตรงนี้เป๋นตู้เย็น อันนี้เฉพาะชั้นล่าง เปียโนแม่เฒ่าเปิ้นเล่นดนตรีนะคะ แม่เฒ่ามันเป๋นครู มันก็จะมีของพวกนี้ เปิ้นนอนห้องปู๊น ก็มีจั๊นบน จั๊นบนมีคนนอนนะคะ มีอยู่สองคน อันนี้สมศรีกับสามีนอนห้องนี้ มาละแอนตัน นี่เตาไฟ ยังไม่ได้ก่อไฟ ต้นคริสต์มาส ไปละเจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตาม เดี๋ยววันนี้ไปกินข้าวบ้านน้องสาว เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ